นู่นนี่นั่น ดูแลกันไปตามอัตภาพอย่างเงี้ย ใกล้ชิด เจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อนก็รักษากันไปตามอาการ ไม่สบายมากเราก็พาไปหาหมอ ก็มีอยู่แค่นี้ชีวิตบั้นปลายก็ ของยายก็พยายามให้เขามีความสุข ไม่ไปสร้างกฎเกณฑ์อะไรมาก ฉันไม่สร้างกฎเกณฑ์อะไรมากนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงใยไม่ดูแล ก็ดูแล ดูแลตามสภาพ แต่ฉันไม่พยายามไปสร้างกฎเกณฑ์อะไรให้เขามากมาย จะต้องอย่างนั้น จะต้องอย่างนี้ จะต้องอย่างทุเรียนไม่ต้องกินอะไรเงี้ย ไม่ค่ะ กินได้ อยากกินอะไรกิน อยู่มา 90 กว่าปีละ ใช้ชีวิตบั้นปลายให้มีความสุขเนาะ ดีกว่าอยู่แบบอายุยืนยาวนาน แต่แบบอยู่แบบสุกๆ ดิบๆ อยากกินก็ไม่ได้กิน อยู่แบบนู่นนี่นั่นกังวลไม่เอาค่ะ ฉันพยายามเติมเต็มให้ยายฉัน บั้นปลายชีวิตเนาะ ที่ผ่านมาก็อาจจะลำบากเยอะยายอะ เลี้ยงลูกคนเดียวด้วย ทำงานหนักนู่นนี่นั่น สารพัดสารเพ พอมาถึงบั้นปลายชีวิตก็อยากจะพยายามเติมเต็มให้เขา ให้เขามีความสุขเท่าที่เราจะทำได้ไงทุกคน อยากกินอะไรก็ให้กินเนาะ ให้ร้องรำทำเพลง พยายามสร้างสีสันให้ชีวิตเขามีความสนุกสนาน ทำให้ชีวิตเขามีคุณค่าเนี่ย มีเพื่อนๆ มี FC มากมายมาคอยดูแลห่วงใย เวลาเขาอ่านคอมเมนต์เขาก็รู้สึกดีนะ เวลาพูดคุยเห็นไหม เขาก็หัวเราะชอบใจโน่นนี่นั่น นี่แหละสิ่งสำคัญของชีวิตคนเราอะทุกคน อยู่ให้เป็นสุขเนาะ ยิ่งบั้นปลายชีวิตแล้วอยู่มาจนถึงขนาดนี้แล้ว คุณจะหวังอะไรมากมาย จะหวังให้ยายฉันแข็งแรงมากกว่านี้ ให้เดินได้เหรอ ให้ทำงานได้เหรอ ฉันไม่ได้หวังอะไรแล้ว ฉันหวังอยากเห็นยายฉันมีความสุข ช่วงบั้นปลายนี่แหละ เมื่อถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆ หรือยายอาจจะอยู่ได้นานมากแค่ไหน หรือจะเป็นเวลาสั้นๆ ได้เห็นเขาหัวเราะทุกวัน ร้องเพลงทุกวัน มีความสุขทุกวัน นี่ก็คือความสุขของเรา เป็นความสุขความภาคภูมิใจของเราด้วยที่เราได้ทำให้เขามีความสุขอย่างเงี้ย เราก็สุขใจ ทุกคนว่าจริงไหม ถ้าเราเห็นคนที่เราร้องรำทำเพลง พยายามสร้างสีสันให้ชีวิตเขามีความสนุกสนาน ทำให้ชีวิตเขามีคุณค่าเนี่ย มีเพื่อนๆ มี FC มากมายมาคอยดูแลห่วงใย เวลาเขาอ่านคอมเมนต์เขาก็รู้สึกดีนะ เวลาพูดคุยเห็นไหม เขาก็หัวเราะชอบใจโน่นนี่นั่น นี่แหละสิ่งสำคัญของชีวิตคนเราอะทุกคน อยู่ให้เป็นสุขเนาะ ยิ่งบั้นปลายชีวิตแล้วอยู่มาจนถึงขนาดนี้แล้ว คุณจะหวังอะไรมากมาย จะหวังให้ยายฉันแข็งแรงมากกว่านี้ ให้เดินได้เหรอ ให้ทำงานได้เหรอ ฉันไม่ได้หวังอะไรแล้ว ฉันหวังอยากเห็นยายฉันมีความสุข ช่วงบั้นปลายนี่แหละ เมื่อถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆ หรือยายอาจจะอยู่ได้นานมากแค่ไหน หรือจะเป็นเวลาสั้นๆ ได้เห็นเขาหัวเราะทุกวัน ร้องเพลงทุกวัน มีความสุขทุกวัน นี่ก็คือความสุขของเรา เป็นความสุขความภาคภูมิใจของเราด้วยที่เราได้ทำให้เขามีความสุขเนี้ย เราก็สุขใจ ทุกคนว่าจริงไหม ถ้าเราเห็นคนที่เรารักมีความสุข ร้องเพลงทุกวัน คุยทุกวัน มีความสุขทุกวัน ทุกคนว่าชีวิตเราก็มีความสุขไหม เนาะ นี่แหละสิ่งสำคัญที่ฉันเน้นเนาะ ฉันไม่วางกฎเกณฑ์อะไรมากมาย จะต้องอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น ขอให้มีความสุข กินได้ นอนหลับ พูดคุย ร้องเพลง <laughs> ฉันชอบแค่นี้ทุกคน ใช่ไหม คนที่ร้องเพลงนะ คือว่าคนเขามีความสุขนะทุกคนนะ ร้องเพลงอะใช่ไหม เขาถึงบอกว่าอะไรนะ คนที่มีดนตรีในหัวใจเหรอ หรืออะไร คนที่มีดนตรีในหัวใจนี่คือคนอะไร คนที่มีความสุข แต่ถ้าใครไม่มีดนตรีในหัวใจนี่เป็นยังไงนะ เรียกไม่ค่อยถูกกับเขาอะใช่ไหม <coughs> ยายฉันร้องเพลงทุกวัน เห็นไหมล่ะ คนร้องเพลงทุกวัน วันละหลายรอบ กินได้ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับ อยากกินทุเรียนก็กินตุยตุย กินอย่างเอร็ดอร่อย มีความสุข กินปุ๊บ นอนสบายใจเฉิบ มีแรงลุกมาร้องเพลง จะเอายังไงอีก ไม่หวังมากไปกว่านี้ละฉันอะ ไม่หวังมากไปกว่านี้ละ เห็นอย่างนี้ละ ถ้าวันหนึ่งต้องจากกัน ฉันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบเสียใจหรือว่าติดค้างอะไรกัน <coughs> มากมายแล้วเนาะ